สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ded Rider Channel ครับ ช่องทางที่เราจะมาพูดคุยเนื้อหาสาระกันเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์และการเดินทางกันเป็นหลัก โดยที่หัวข้อที่ผมจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆฟังกันวันนี้นะครับ จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับตัว Harley Davidson Sportster S ซึ่งเป็นรถที่ได้มีการเปิดตัวไปใหม่ และผมก็ได้มีการทำคลิปเกี่ยวกับการเปิดตัวกันไปแล้ว แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับของทาง Harley Davidson สามารถที่จะลองไปติดตามดูทาง Channel ของผมได้ โดยที่มันมีคอมเมนต์แล้วก็มี feedback เข้ามามากมายพอสมควรเหมือนกันครับ โดยเฉพาะยิ่งมันมีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งที่เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจ นั่นคือคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมอเตอร์ไซค์ตัว Sportster S เนี่ยว่าเราจะมีการวางแผนการเงินกันยังไง เราจะมีการวางแผนการชำระราคากันยังไง หรือว่ามันมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นที่มันเกี่ยวข้องนอกเหนือเรื่องของการชำระผ่อนรายเดือนกันยังไงบ้าง แต่ก่อนหน้าที่ผมจะเข้าไปในรายละเอียดของหัวข้อนี้ครับผมขอขอบคุณทุกยอด subscribe ก่อนครับ เพราะว่าวันนี้ยอด subscribe ของช่องผมได้เกิน หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากครับผม โอเค เราไปเข้าในเรื่องหัวข้อกันเลยดีกว่า อย่างที่ทราบครับ ตัว Sportster S เนี่ยมันได้มีการเปิดตัวราคากันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท ทีเนี้ยไอ้ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเนี่ยเราคงจะต้องมานั่งคำนวณกันดูกันก่อนว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการผ่อนชำระเนี่ยรายเดือนกันเป็นยังไง โดยที่ผมก็ได้มีการทำตารางสรุปเอาไว้นะครับ โดยที่ตารางเนี่ยผมก็จะตั้งอยู่บนสมมติฐานว่ามียอดเงินดาวน์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นเงินดาวน์ที่กำลังพอดีครับ จริงๆแล้วเนี่ยทาง Harley Davidson เนี่ยสามารถที่ให้ดาวน์ได้ต่ำสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าน่าจะต้องมีคนค้ำประกัน ซึ่งสมัยนี้คงไม่ค่อยมีใครอยากจะมาค้ำประกันละเท่าไหร่ เพราะนั้นถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยการดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจริงๆถ้าดาวน์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยนะครับ จะยิ่งเป็นเรื่องดีเข้าไปใหญ่นะครับ ซึ่งหลังจากเราที่ได้มีการคำนวณจากในตารางไปแล้วนะครับ มันจะทำให้มียอดจัดเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีดอกเบี้ยสมมติผมคิดดอกเบี้ยเป็นสมมติฐานไว้นะครับที่ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นดอกเบี้ยเขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยทั่วๆไปนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์มือหนึ่ง ก็ทำให้ดอกเบี้ยของเราเนี่ยต่อปีมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบแปดบาทแปดสตางค์ โดยเช่นเดียวกันครับผมก็ตั้งอยู่บนสมมติฐานอีกว่าถ้าเราผ่อน เจ็ดสิบสอง งวด ซึ่งถือว่าเป็นงวดที่เขาเรียกว่าทาง Harley Davidson เนี่ยเขายอมให้ผ่อนยาวที่สุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง งวดด้วยกัน หรือก็ประมาณที่ หก ปีเนี่ยนะครับ จะทำให้มันมีดอกเบี้ยรวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปดบาทสี่สิบห้าสตางค์ รวมยอดจัดเนี่ยนะครับทั้งหมดมันก็จะกลายเป็น หกแสนสี่หมื่นสามพันเก้าสิบแปดบาทสี่สิบห้าสตางค์ เมื่อเราเอายอดเนี่ยนะครับไปหารจำนวนงวดที่เราต้องชำระนั่นคือ เจ็ดสิบสอง งวด จะทำให้เรามียอดที่จะต้องผ่อนต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสอง สตางค์ หรือตัวเลขกลมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาท ซึ่ง นอกเหนือจากเรื่องที่เราจะต้องมานั่งผ่อนชำระให้กับทาง Finance ต่อเดือนแล้ว อย่าลืมครับมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ นอกเหนือจากเรื่องของการผ่อนชำระรายเดือน ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของภาษีต่อปีนะครับ เรื่องของการต่อพรบอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าอันนั้นนะผมจะไม่มาใส่ไว้เนื่องจากว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้สูงนักเนี่ยนะครับ โดยที่ถ้าเรามาดูกันเนี่ยค่าใช้จ่ายหลักๆ นอกเหนือจากเงินผ่อนที่เราจะต้องผ่อนให้กับทาง Finance แล้วเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองตัว นั่นก็คือค่าใช้จ่ายเรื่องของการบำรุงรักษา แล้วก็เป็นเรื่องของตัวประกันนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายของทาง Harley Davidson เนี่ยครับปกติเราจะเอารถเข้า service เนี่ยทุกๆ แปดพัน กิโลหรือ หก เดือนคืออันไหนถึงก่อนก็จะเป็นการเอาเข้าบำรุงรักษาตามระยะแล้วก็หรือตามเวลานะครับ โดยที่ค่าบำรุงรักษาเนี่ยในแต่ละครั้งสำหรับทุก แปดพัน กิโลหรือทุก หก เดือนเนี่ยนะครับมันจะอยู่ครั้งละประมาณ ห้าพัน บาท อาจจะมีมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้น ซึ่งก็แล้วแต่ว่าในการ service เนี่ยมันมีอะไรเสียหายหรือเปล่า มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไหมมันมีเรื่องของการที่เราจะทำอะไรพิเศษเพิ่มเติมนั้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ผมเนี่ยจากการที่ใช้มอเตอร์ไซค์ในการท่องเที่ยวเป็นหลัก ไม่ได้เอามาถึงกับขั้นใช้ชีวิตประจำวันเลยนะครับ มันก็จะมีการซ่อมบำรุงกันตกอยู่เฉลี่ยประมาณ ปีละสองครั้งนะครับ ก็จะทำให้ยอดในเรื่องของการบำรุงโดยรวมต่อปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทโดยประมาณนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยครับมันจะมีเรื่องของค่าประกัน ซึ่ง ประกันเนี่ยสำหรับรถขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณคร่าวๆนะครับประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารวมยอดของการซ่อมบำรุงรักษาซึ่ง ห้าพัน บาท เป็นสองครั้งต่อปีก็จะเป็นหมื่นบาท รวมกับ ประกันอีก สองหมื่นห้าพัน บาท มันก็จะรวมยอดค่าใช้จ่ายอื่นๆ นอกเหนือจากเรื่องของการผ่อนชำระแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อปี อันนี้ไม่รวมถึงค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนอกเหนือจากเรื่องของแบบอย่างเช่น พวกของแต่งหรืออะไรพวกนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเอามาคิดคำนวณดูนะครับ ต่อเดือนมันก็อยู่คร่าวๆที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท สามพัน บาท ผมตีเป็นตัวเลขกลมๆไปที่ สามพัน บาทแล้วกัน ทำให้ยอดผ่อนชำระเนี่ยนะครับ ปกติต่อเดือนเนี่ย คำนวณจาก Finance แล้วมันถึงแม้มันจะอยู่คร่าวๆประมาณ เก้าพัน บาทต่อเดือน แต่ค่าใช้จ่ายจริงๆที่เราจะต้องเผื่อเอาไว้นะครับ มันจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน ไอ้ตัวเลขตัวนี้ครับ เราจะเอาไปเข้าสู่ในเรื่องของการคำนวณนะครับ วิธีการจัดการการเงิน ซึ่งผมก็ได้มีการทำคลิปคล้ายๆกันเนี่ยนะครับ ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการซื้อตัว Low Rider S ซึ่งสามารถที่จะไปดู ในคลิปได้เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อใครสนใจ ในแง่ของการจัดการการเงินครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไว้แล้วว่าเราควรจะต้องแบ่งเงินออกเป็นสี่ส่วนนั่นคือเงินออมนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ มีหนี้ที่ต้องจ่ายก็ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ควรจะมีหนี้เกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีเงินในส่วนของลงทุนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นในเรื่องของการใช้ใช้จ่ายทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ โดยที่ผมตั้งสมมติฐานก่อนว่าไอ้หนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่มีใครหรอกครับที่จะเริ่มต้นมาโดยการที่เราไม่มีหนี้เลย ผมสมมุติไว้ก่อนว่ามันมีหนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับไอ้ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครึ่งนึงเนี่ยเป็นหนี้ที่เราจะต้องชำระอยู่แล้วเป็นประจำ โดยที่เรายังยังเหลือยอดที่เราสามารถเป็นหนี้เพิ่มได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งนึงของไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โดยที่ผมจะเอาตัวเลข หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยมาใส่ไว้อยู่ในครึ่งนึงของอันนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไปรวมกับหนี้อีกครึ่งนึงที่เหลืออีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะทำให้เรามีหนี้รวมในส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเป็น สองหมื่นสี่พัน บาท เราก็ทำการ reverse engineer ครับว่าถ้าเรามีหนี้ สองหมื่นสี่พัน บาท แล้วรายได้ต่อเดือนที่เราควรจะมีเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆควรจะมีเท่าไหร่ ก็คำนวณออกมาแล้วครับก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาท ซึ่งถ้าใครก็ตามนะครับที่ไม่ได้มีรายได้ ขนาด แปดหมื่น บาทเนี่ยนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเพลาๆไว้ก่อนครับอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เราจะมาซื้อมอเตอร์ไซค์ในราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนี้ เพราะว่าถึงแม้เราจะได้มอเตอร์ไซค์กลับมาเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ได้มีความสุขกับมันมากเนื่องจากว่าภาระของหนี้ของเราเนี่ยมันเกินตัวเกินไปการที่เราจะไปออกทริปแต่ละครั้งเราจะต้องมานั่งนึกถึงเรื่องของค่ามอเตอร์ไซค์ในเรื่องของค่าน้ำมันในเรื่องของค่าที่พัก แล้วก็ค่าจิปาถะต่างๆทั้งหลายแหล่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าอยู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันตึงเกินไปการที่เรามีมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้เฉยๆเราไม่สามารถที่ไปออกทริปได้มันก็คงไม่มีความสุขกันสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเราคิดคำนวณกันแบบนี้ มาแล้วเนี่ยนะครับเราลองกลับไปดูกันต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินเก็บมาก่อนเลยในเรื่องของการซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วเราจะเอาไปเอาเงินดาวน์มาจากไหนผมก็มีคำแนะนำมาให้ครับคำแนะนำของผมคืออย่างนี้ครับเนื่องจากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราจะซื้อมอเตอร์ไซค์รุ่น Sportster S เนี่ยเราควรจะมี ภาระอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไม่ใช่ควรจะคือเรามีจะมีภาระอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยต่อเดือนเราลองเก็บ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไปเรื่อยๆก่อนครับซึ่งเงินดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยคร่าวๆแล้วเนี่ยครับมันก็จะอยู่ที่เราเก็บสตางค์ประมาณ สิบห้า เดือนหรือประมาณปีกว่าๆเราก็จะมีเงินดาวน์สำหรับ ไปซื้อตัว Sportster S เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วหลังจากนั้นครับเนื่องจากว่าเราได้มีการเก็บเงินกันทุกๆเดือนแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน บาททุกๆเดือนทุกๆเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างนิสัยดีๆทำให้เรารู้อยู่แล้วว่าการที่เรามีภาระ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเนี่ยสำหรับการผ่อนมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันเกินกำลังเราหรือเปล่าถ้ามันเกินกำลัง เราก็อาจจะต้องมีเรื่องของการพยายามหารายได้เพิ่มหรือว่าไปลดหนี้ส่วนอื่นๆเพิ่มนะครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องลองไปพิจารณาดู โอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆ เผื่อว่าเป็นการจุดประกายเป็นการจุดไอเดียแล้วกันครับเอาไว้ก่อนถ้ามีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะครับสามารถที่คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนี้ได้ แล้วผมจะพยายามมาตอบทุกคอมเมนต์ มีคำถามอะไรที่ถ้ามันเป็นคำถามที่มันน่าสนใจนะครับผมก็จะทำคลิปมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารได้รับความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับเท่าที่ผมพอที่จะ เตรียมมาให้หรือจัดหามาให้เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆคนได้ ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเกิดชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะว่าผมจะมีการทำคลิปออกมาอยู่เรื่อยๆ ยังไงก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับทุกยอด subscribe เลย ผมดีใจมากๆ ตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณมากๆจริงครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Walking Dead, dead. Oh, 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 oh.